แม่จมูกกำเดามีเลือดซึมๆมาแล้วครับ อ่าครับใจสู้สักอย่างครับอย่าหลับหูหลับตาครับมวยไทยนี่ไม่ได้นะครับ อ่าครับพยายามเจาะขาล่างแต่ว่าเนจินนี่ไม่สนครับ ประเภทมอเตอร์ไซค์ครับไปข้างหน้าครับอืมไปเปิดหน้าอย่างนี้โดนเข่าอีกแล้ว
ยังเดินหน้าเข้าหาครับเนจินโอ้ไม่สนใจเลยครับ ดูครับ ต่อยหมัดนี่ตอนนี้มายังกระจับผันแล้วครับ
สายลุยอยู่แล้วนะครับ อ๋อคำอินโรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรีลูกศิษย์ของประธานเปล่าครับเพชรวิษณุ แทงอีกทีนึงโอ้หันข้างเลยครับตอกศอกเข้าไปตอกศอกเข้าไปเอา
โอ้โห แต่เจอเขามีอาการนะครับทางด้านของเพชรวิษณุครับตามเข้าไปนะครับเนจิน ซ้ายค้ำโอ้โหซ้ายแทงยังไม่เข้า
อ่าครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบครับบนเวทีครับ
โอ้พยายามมาเล่นงานวงในนะครับทางด้านของเนจินครับ
สั่ง โอ
โอ้โห้
ยแทงแต่ละดอก
แต่พยายามหนีนะครับทางด้านของ
โอ
เพชร้วิษณุครับโอ้ยไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวครับต้องนับแล้วป่ะครับ
ย แม่กรรมการครับ นับเลยครับ นับนี่เป็นการเซฟนักมวยนะครับ นับไปเรื่อยๆจนถึงแปดนะครับดูอาการไปด้วยนะครับ ให้ร่างกายได้พักเจ็ด ไหวไหมโอเคไหม
เนจินเข้ามาขย้ำเลยครับโอ้โหดูครับเสียบเข้าไปย้ำๆซ้ำๆครับเข่าซ้ายโอ้ไม่ไหวครับ กรรมการต้องนับต้องนับนะครับ แม่ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรวิษณุได้พักนะครับโอ้แต่ดูอาการแล้วเป็นยังไงครับ ตีอีกทีนึงครับ อ้าวพยายามสวนครับเพชรวิษณุสวนเหมือนกัน
ก็ยังโต้อยู่นะครับถ้าไม่โต้นี่ขวางได้เลยนะครับอาจารย์ปิยะเหลืองสุดใจก็ยังดูอยู่นะครับ สับมือไปด้วยดูแววตาไปด้วยถ้าโดนอีกชุดนี้จบเลยนะครับ
โอ้โห นี่ครับความพยายามของเนจินชัยฟ้านะครับเดินไล่ต่อยไล่สาวแล้วครับแล้วก็เสียบเข่าครับ นี่เน้นเลยนะครับลูกเข่าเพชรวิษณุก็พยายามกันครับแล้วมาดูมุมนี้ครับโอ้โห ไม่ทันโต้เลยครับกรรมการปิยะต้องเบรกนับครับ นี่ครับไล่ต้อนเลยครับจากกลางเวทีเข้ามุมครับ
ใครที่เป็น FC ของช่องแปดนี่เนจินต่อยกับขวัญข้าวนี่มันสุดๆนะครับ วันนี้มาเจอกับเพชรวิษณุมาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ ไปปรับปรุงไปเพิ่มเติมความแข็งแกร่งไปเติมอาวุธเยอะๆครับโอ้โหเจอหมัดนี่ทนได้ครับแต่เจอเข่านี่แม่ไม่ไหวครับ นับที่สองครับ หลังจากนั้นกรรมการก็เล็งแล้วนะครับไม่โต้ไม่เถียงไม่อือนี่ก็มีสิทธิ์เบรกได้ครับเป็นการ save นักมวยครับรู้เอาให้พอรู้แพ้รู้ชนะครับ เป็นการ save นักกีฬาไปด้วยนี่ครับสามนับเลยครับนับสุดท้ายนี่โบกครับ แม่พยายามจะสู้แล้วครับแต่ว่าต้านความแข็งแกร่งของเนจินไม่ไหวครับซ้อมหนักมาก
Two from the blue corner.